สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำกินง่ายสไตล์พี่ทิพย์นะคะ หายไปนานคิดถึงทุกคนมากเลยนะคะ ไม่ได้ลงคลิปนานเพราะอะไร เพราะไม่สบายนะคะ ไม่สบาย <laughs> นอนพักอยู่สิบกว่าวัน สิบหกวันได้เนาะ แล้วก็ประมาณวันที่สิบแปดอะ เริ่มที่จะแบบ รู้สึกดีขึ้น วันนี้ก็ประมาณวันที่ยี่สิบแล้วเนาะ พี่ทิพย์ก็เลยเริ่มถ่ายคลิปนะคะ แต่ว่า เอ่อ ตัดต่อคลิปวิดีโอนานไม่ได้เลยนะ รู้สึกว่าปวดหัว เพราะว่า น่าจะมาจากอาการป่วยของเราเพิ่งฟื้นนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งลืมกันนะ เดี๋ยววันนี้พี่ทิพย์พาทำคลิปแรกที่หายป่วยเลยนะ วันนี้พาทำ เค้กกล้วยหอมครีมชีส รับรองอร่อยแน่นอนนะคะ ส่วนผสมก็ไม่เยอะค่ะ เพียงแต่เพิ่มครีมชีสมาก็เค้กกล้วยหอมทั่วไปนี่แหละ แต่ว่าเพิ่มส่วนของครีมชีสมานะคะ ทุกคนรับรองว่าเนื้อนุ่มละมุนมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ แล้วกลับมาชิมกันนะคะ ค่ะ อันดับแรกก็นำกล้วยหอมมา แนะนำไม่นะใช้เป็นกล้วยหอม สุกมากๆเลยนะคะ งอมๆก็จะได้หวานแล้วก็หอมนะคะ วันนี้กล้วยหอมพี่ทิพย์ มีงอมลูกนึงไม่งอมลูกนึง พอดีหมดพอดี จากนั้นก็บดเขาเลยค่ะ ใช้ส้อมหรืออะไรบดก็ได้นะคะ ให้เขาละเอียด น้ำมะนาวหนึ่งช้อนชา จากนั้นก็คนให้เข้ากันนิดนึงนะคะ แล้วพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ จากนั้นใส่ไข่ไก่นะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ วันนี้พี่ทิพย์ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ จากนั้นเราก็ตี ตีให้เขาขึ้นฟูไปเลย ค่ะ ตีไปจนเนื้อเขาขาวข้นแบบนี้แล้วเนาะ จากนั้นเราก็ใส่ กล้วยหอม กล้วยหอมที่พักไว้ลงไปค่ะ ตีค่อยเข้ากันเนาะ จากนั้นใส่เกลือค่ะ หนึ่งทับสี่ช้อนชา ผงฟู ครึ่งช้อนชา เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชา ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ร่อนลงไปเลยค่ะ ใครมีแป้งเค้กใช้แป้งเค้กได้นะคะ วันนี้พี่ทิพย์ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ จากนั้นคน ส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ไม่ให้เหลือแป้งสีขาวนะคะ ค่ะ คนพอเข้าเข้ากันแบบนี้นะคะ ไม่ต้องคนนาน แล้วก็ ใส่น้ำมันรำข้าวนะคะ แล้วก็คนเขาให้เข้ากันค่ะ คนให้เขาเข้าเป็นเนื้อเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่ทิพย์จะเก็บรายละเอียดข้างๆเขาให้เข้ากันนิดนึง ค่ะ จากนั้นเราก็พักไว้ก่อนนะคะ ปิดฝาก็ได้ค่ะ จากนั้นมาตีส่วนของครีมชีสนะคะ ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะคะ เราทำให้เขาแบบ ใครมีตะกร้อไฟฟ้าก็ใช้ได้เลย วันนี้พี่ทิพย์ใช้ตะกร้อมือให้ดูนะคะว่า ไม่มีตะกร้อไฟฟ้าก็ทำได้ค่ะสูตรนี้ แต่เขาอาจจะไม่เนียนเราก็ใช้กรองส่วนผสม ครีมชีสได้นะคะ ไม่มีปัญหานะคะ
เนี่ยเราก็ตีแบบเนี้ยเหมือนเราใช้ตะกร้อไฟฟ้าตีให้เขาเนื้อเนียนแบบนี้ให้เขานิ่มนะ
น้ำตาลไอซิ่ง เขาละลายง่าย
แล้วก็ตีไป
ค่ะ คนพอเข้ากันแล้วก็ใส่ไข่นะคะ ไข่เบอร์สองนะคะวันนี้ แล้วก็ตีไข่ กับครีมชีสให้เข้ากันเลยนะคะ พอเขาเข้ากันดีแล้วก็ใส่แป้งนะคะ ร่อนสักนิดหนึ่งเนาะ จากนั้นคนให้เข้ากันให้เนื้อเนียนเลยนะคะ จากนั้นเราจะใส่กลิ่นวานิลา ครึ่งช้อนชานะคะ ค่ะ เราจะได้ครีมชีสเนื้อเนียนๆแบบนี้เลยนะ ขนาดตีด้วยตะกร้อมือเนาะ จากนั้นพี่ทิพย์ก็ จะมาใส่ถุงบีบ ถุงบีบซื้อจาก ดี ไอ วาย นะคะ ไม่แพงด้วย ลองดูนะคะทุกคน ใส่แบบนี้นะคะ ตัวเนื้อเค้กพี่ทิพย์ก็จะใส่ถุงบีบเหมือนกันนะคะ จะได้บีบง่าย
ค่ะเดี๋ยวเราไปบีบใส่พิมพ์กันค่ะ
ค่ะ วันนี้พี่ทิพย์จะใช้พิมพ์ฟอยล์เบอร์ สี่แปดหนึ่งแปด นะคะ ซื้อที่แมคโครค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็บีบตัวเค้กกล้วยหอมลงไปเลยนะคะ บีบไปสักครึ่งหนึ่งก่อนเนาะจากนั้นเราก็บีบส่วนของครีมชีสลงไปค่ะทำเยอะก็ใส่เยอะไปเลย วันนี้พี่ทิพย์ทำครีมชีสเยอะอยู่ แล้วก็ใส่ตัวเค้กกล้วยหอมลงไปก็มาทำลายเขานั้นก็เอาไม้แต่งเขาแบบนี้ ง่ายๆแบบนี้เลย ค่ะ เดี๋ยวเราไปอบกันเลยค่ะ วันนี้พี่ทิพย์เอาตะแกรงตัวนี้ออกนะคะ เพราะว่าเขาใส่ได้น้อย เดี๋ยวพี่ทิพย์ใส่แบบนี้เลย แต่ต้องเอาอะไรรองตรงก้นเขานะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นนูนๆเนาะของฟิลิปอ่ะ ก็เอาถ้าเกิดมีตะแกรงหรือหรือว่าเหล็กตะแกรงอ่ะเออเหล็กตะแกรงนั่นแหละ พอดีกับหม้อทอดก็วางเต็มได้เลย นี่ของพี่ทิพย์มีแค่เล็กๆแบบนี้เนาะก็เลยไปวางไม่ให้เขากระดกนั่นเองเนาะให้เขาเสมอกัน แล้วเราก็ใส่ไปเลยนะคะ ค่ะ ใส่ไปเลยแล้วเปิดไฟ พี่ทิพย์ใช้ไฟหนึ่งร้อยสี่สิบองศาเนาะลองดู ยี่สิบห้านาที ยี่สิบห้านาที สตาร์ทเลยค่ะ เสร็จแล้ว อุ้ยหน้านูนแตกสวยมากๆเลยค่ะ พี่ทิพย์อบไป ยี่สิบห้า นาทีเนาะ โดยถอดตะแกรงออกนะคะ ถ้าใครเป็นยี่ห้อเดียวกับพี่ทิพย์เนาะ จะมีตะแกรงแบบพี่ทิพย์แล้วก็ถอดออก แล้วเราเช็คสุกนะคะ โอเค ไม่มีอะไรติดมาแล้วนะคะ ทีนี้เหลือสองอันพี่ทิพย์ก็จะใส่ ตะแกรงนะคะ เพราะว่าเขาใส่ได้แค่ สองอัน ค่ะ แล้วเราก็ใส่ไป เหมือนเดิมนะคะ อบที่ไฟวัน เดี๋ยวพี่ทิพย์จะอบไฟร้อยสามสิบ เพราะว่าตะแกรงเขาสูงเนาะ
ค่ะเดี๋ยวมาดูรอบสองกันนะคะ
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ ยี่สิบห้า นาทีหน้าเขาก็จะฟูๆขึ้นมาเนาะ เอาใหม่เอาใหม่ จิ้มใหม่ โอเค สวยงาม โอเค ค่ะ เดี๋ยว วางพักให้เขาเย็นหน่อยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ น่าทานไหมคะ เมื่อกี้ลืมกดวิดีโอเนาะ เนี่ยพี่ทิพย์เทออกมาจากพิมพ์นะคะ เพราะว่าพิมพ์ฟอยล์เนี่ย เขาจะไม่ติด เนี่ยหาพิมพ์ฟอยล์มาใช้แบบนี้ จะตักด้วยช้อนทานเลยก็ได้ แล้วก็เทออกมาแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครจะสะดวก เทออกมา เนี่ย แบบ เนื้อนุ่มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวชิมคำนึงก่อน อืม สูตรนี้นุ่มละมุนมากๆเลยนะคะ มี ใส่ครีมชีสรู้สึกว่า จะแบบ หอมมากๆ หอมครีมชีสมากๆ ดูเนื้อนะคะ ค่ะ เราดูเนื้อนะคะ เมื่อกี้ก็ชิมไปแล้วเนาะ เดี๋ยวชิมอีกหน่อยนึง โอ้โห พี่ทิพย์กะว่าหายป่วยนี่พี่ทิพย์จะ แบบควบคุมน้ำหนักนะ ทานข้าวโอ๊ตช่วงนี้ช่วงเช้านะ คือทานมื้อเดียว ช่วงเย็นก็ทานปกติ ช่วงเช้าก็ เช้าของพี่ทิพย์ก็สายแล้วเนาะ สิบโมง สิบเอ็ดโมงแล้วอะไรแบบนี้เนาะ ทานข้าวโอ๊ต แล้วตอนนี้มาทำขนมสงสัย ต้องได้ น้ำหนักเพิ่มอีกแล้วนะ นุ่มสุดๆเลยอะ นุ่มมากๆ อืม เขามีความแบบ ข้างหน้านี่แบบ กรอบนิดนึงนะ แบบกรอบแบบ คือไม่กรอบแข็งนะ กรอบแบบว่า ละมุนมากๆ เนี่ย ยกแบบนี้เลยให้ดู ให้ดูใกล้ๆเลย อร่อยมากๆนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ สูตรพี่ทิพย์ไม่ยาก เพราะว่าใช้ตะกร้อมือ เนาะ ไม่ใช้เครื่องตี แต่ว่าเราตีเขานานนิดนึงเนาะ โอ้โหอร่อยมากเลยทุกคน นุ่มมากๆเลยเค้กตัวเค้กอะนุ่มมากๆ อือหือ อร่อยมากๆอ่ะ อืม ละมุนลิ้นมากๆค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ เค้กกล้วยหอมครีมชีสนะคะ ส่วนผสมก็ไม่เยอะนะคะ ค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทำกินง่ายสไตล์พี่ทิพย์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ ค่ะ ถ้าทุกคนทำขายก็ ปิดเขาแบบนี้ เพราะว่าพิมพ์ที่พี่ทิพย์ซื้อมาจากแมคโครก็มีฝาปิดนะคะ ลองเป็นไอเดียนะคะ ใส่กล่องแบบนี้ แล้วใส่กล่องฟอยล์ แล้วก็ปิดแปะด้วยตราโลโก้ของร้านนะคะ ค่ะ